ครับแนะนำนะครับแอปพลิเคชันสำหรับยิงบาร์โค้ดแล้วเช็คสินค้านะครับ บนเครื่องโทรศัพท์ Android นะครับ เริ่มเลยนะครับ เราจะต้องทำการสร้างนะครับ สร้างฐานข้อมูลขึ้นมาก่อน ซึ่งจะเป็นไฟล์ CSV นะครับ ครับมันก็จะมี template นะครับ template จะเป็นลักษณะนี้
โดนบุกรุกเหรอ
ก็คือก็สร้างมาจาก Excel
เออ
ธรรมดาเนี่ยแหละครับก็จะมีวิธีการแปลงให้เป็นไฟล์
ทำไมไม่ ไม่อะไร วะ
CSV นะครับ หลักๆก็จะมีบาร์โค้ดชื่อสินค้า หมวดหมู่ ราคา location อื่นๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ พวก field พวกนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ความตามความต้องการนะครับ
คนชื่อโดมพัฒน์อะคนแรก เออแบบว่าถ้าทำให้ได้ไหม
พอเราได้ไฟล์มาแบบนี้แล้วนะครับ เป็นไฟล์
ถ้าว่างนะ
แบบเสมือนเป็น database นะครับ เราก็เอาโทรศัพท์เนี่ย มาเสียบ USB นะครับ แล้วก็โยนไฟล์เนี่ยเข้าแอปไปนะครับ
ก็
ครับ ตอนนี้ผมเสียบเอาโทรศัพท์เสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ
วันเสาร์
ก็จะมีโฟลเดอร์ import export นะครับ เราจะ import สินค้าแล้วก็ไฟล์นี้เข้าไปใส่ในโฟลเดอร์
วันเสาร์ตอน5 โมง
import นะครับ ฟึบนะครับพอใส่เรียบร้อยก็จบแล้ว ทีนี้มาดูหน้าแอปนะครับ ตัวแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้นะครับ
5 โมงนาฬิกา เนาะ วัด
ก็เราต้องเริ่มเลยคือการ import
รถนี้
item นะครับ ก็เข้าเมนู import file นะครับ
คืออะไรอ่ะเราเพื่อน
ก็จะเจอไฟล์ items.csv ที่ผมโยนเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เหลือ เราก็ยังดี
สามารถกดดูก่อนได้นะครับว่าข้อมูลหน้าตาประมาณไหนนะครับ แบบนี้ พอตรวจดูเบื้องต้นเนี่ยเราก็ import โดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับ ข้อมูลจะถูก import เข้าตัวแอปไป ก็ใช้ก็แล้วแต่ว่าข้อมูลเยอะหรือน้อยนะครับ ถ้าข้อมูลเยอะก็ใช้เวลานี้ผมใส่เข้าไป 780 รายการนะครับ กดโอเคทีนี้เวลาจะลองใช้งานเนี่ยก็เข้าเมนูแรกนะครับ Item Management เนี่ยจะเป็นหน้าที่เราจะยิงบาร์โค้ดกันนะครับ โดยผมจะใช้เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบไร้สายนะครับ เชื่อมต่อกันโดยบลูทูธเนี่ยเป็นการยิง มีหน้าที่ยิงบาร์โค้ดส่งเข้าช่องนี้นะครับ ถ้าบาร์โค้ดเนี่ยมันตรงกันใน Database ที่เราทำกันไว้เนี่ย ก็จะแสดงข้อมูลช่องอื่นๆขึ้นมานะครับ ตามนี้เลยพร้อมกับนับจำนวนด้วยนะครับ จะมีช่องจำนวนยิง1ครั้งก็จะขึ้น 1 ยิง 2 3 4 5 มันก็จะบวกไปเรื่อยๆนะครับลอง test ดูนะครับ ครั้งแรกยิงได้เลยนะมันจะมีช่องบาร์โค้ดตรงนี้นะครับ เนี่ยผมเอาเครื่องอ่านบาร์โค้ดยิงนะครับ ตึ๊ดนะครับเห็นมันก็ขึ้นเลยแบบนี้นะครับ ว่าเป็นบาร์โค้ดอะไรชื่อสินค้าอะไรประเภทไหนตาม field ใน Excel เมื่อสักครู่นี้นะครับเนี่ยถ้าผมยิงไปเรื่อยๆเนี่ยจำนวนเนี่ยมันก็จะเบิ้ลไปเรื่อยนะมันก็จะบวกคือนับด้วยนะครับ นับด้วย และเราก็สามารถแก้ข้อมูลนะครับ ในกรณีที่เรายิงบาร์โค้ดไปแล้วเนี่ย เจอว่าอะไรมันไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็แก้ข้อมูลให้ถูกต้องเลยนะครับ ยิงไปยิงไป นะฮะอันนี้เป็นแบบนี้นะครับ รองรับภาษาไทยนะครับผม พอเรา ยิงอะไรเรียบร้อยเสร็จเนี่ยก็จะเป็นการ export นะครับ export ก็จะมีเมนู export อยู่กด back ไปเนี่ยจะมี item export นะครับ กด export ปุ๊บ ทางแอปเนี่ยก็จะ export ไฟล์ออกมาตัวหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับตอนนี้ export แล้ว เวลาจะไปเอาไฟล์เนี้ยเราก็เอาสาย USB มาเสียบนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ไปเปิดดูบนคอมนะครับ ชึบนะครับโอเคไปดูบนคอมต่อ อันนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์นะครับที่ผมเอาโทรศัพท์เข้ามาเสียบนะครับก็จะมี path ของแอปอยู่นะครับ เวลา export ไฟล์มาก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ export นะครับนี่ก็จะเป็นวันที่เวลาอะไรประมาณนี้ครับเปิดดูหน่อย ข้อมูลที่ออกมาเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า text file นะครับ แต่ละข้อมูลจะเชื่อมด้วยคอมมานะครับเวลาเปิดเนี่ยเราสามารถเอาไปเปิดบน Excel ได้นะครับมาแต่ผมจะ copy ไปวางไว้บนหน้าจอ นะครับ ปึ๊บมาแล้วผมก็เปิด Excel ขึ้นมานะฮะ บน Excel เวลานำเข้า text file บน Excel เนี่ยก็จะเข้าเมนูชื่อ Data นะครับ Data แล้วก็ From Text นะครับอยู่ข้างบนนี้ From Text ก็คือ เอาข้อมูลที่เป็น text เข้านะครับก็เลือกไปที่ Desktop แล้วก็เลือกไฟล์มาสักครู่นี้นะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะถามว่าไฟล์ข้อมูลนี้มีตัวคั่นไหมนะครับถ้ามีตัวคั่นเราก็เลือกอันบนนะครับในที่นี้ตัวคั่นเราคือคอมมานะครับกด next นี่มันก็ถามว่าตัวคั่นเราคืออะไรเราก็เลือกไปคอมมานะครับมันก็จะแยกช่องให้เลยนะครับตามที่มีคอมมาออกมา กด next ไปนะครับมันก็จะถามว่าแต่ละช่องเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับเช่นช่องแรกเนี่ยผมให้มันเป็นแบบเป็น text นะครับเนี่ยผมก็เลือกเป็น text อะไรตามนี้นะครับ ถ้าไม่อะไรก็ไปเลยครับกด finish เลย มันถามว่าจะเอาข้อมูลวางไว้ไหนผมก็เลือกคลิกช่อง A1 นะครับคลิกไว้แล้วกดโอเค ปึ๊บนะครับข้อมูลที่เราไปยิงมาก็จะขึ้นมาตามนี้เลยนะครับทุกอย่างมี780ตัวก็จะขึ้น780ตัวตัวไหนไม่ได้ยิงเนี่ยจำนวนจะเป็น0นะครับ เราสามารถฟิลเตอร์ดูได้นะครับก็ฟิลเตอร์ง่ายๆก็ กรองดูว่าอันไหนเป็น จำนวนไม่ใช่ศูนย์บ้างนะครับตัวอย่างการฟิลเตอร์นะครับก็ผมจะดูว่าอันไหนผมยิงไปยิงสต็อกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็กด แท็บ Home แล้วก็เลือกฟิลเตอร์นะครับ เนี่ยฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ปุ๊บนะครับเนี่ยแล้วผมก็เลือกตรงนี้ เราก็เอาอันที่เป็นเลขศูนย์ออกนะครับเลขศูนย์ นี่ก็จะปรากฏตัวสินค้าที่ยิงบาร์โค้ดมาเมื่อกี้นี้นะครับว่ามีตัวไหนบ้างตามนี้เลย เพื่อที่จะเอาข้อมูลตรงส่วนนี้ไปทำอย่างอื่นต่อนะครับจะเอาไปเข้าโปรแกรมหรือจะเอาไปเทียบกับซอฟต์แวร์ที่เราใช้งานอยู่ก็ได้นะครับผมการทำงานก็ประมาณนี้นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็แจ้งมาได้นะครับผมขอบคุณครับ